Good day. สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง การเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง การเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงการรู้จักชื่อของตัวเอง หรือความชอบพื้นฐาน แต่เป็นการมองลึกลงไปในความคิด ความรู้สึก แรงจูงใจ และวิธีที่เราตอบสนองต่อโลกอย่างซื่อสัตย์ การเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงคือกุญแจสู่การเติบโต และชีวิตที่สมดุล เพราะทุกการตัดสินใจ ทุกความสัมพันธ์ และทุกความสำเร็จ ล้วนเริ่มต้นจากความเข้าใจในตัวเอง หลายคนใช้ชีวิตไปวันๆ โดยไม่เคยถามตัวเองอย่างจริงจังว่า พวกเขาต้องการอะไร ทำไมถึงทำสิ่งหนึ่ง หรือสิ่งใดที่ทำให้พวกเขารู้สึกเต็มใจ หรือท้อแท้ การละเลยการถามคำถามเหล่านี้ทำให้ชีวิตดูเหมือนวนอยู่ในวงจรเดิม ความเครียด ความสับสน และความรู้สึกไม่พอใจสะสม จนกลายเป็นสิ่งที่ขัดขวางความสำเร็จ การเริ่มต้นเข้าใจตัวเองต้องเริ่มจาก การสังเกตความคิดและอารมณ์ของตัวเอง เรามักคิดว่าอารมณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ แต่จริง ๆ แล้วอารมณ์สะท้อนถึงความเชื่อ ค่านิยม และประสบการณ์ที่ผ่านมา เมื่อเราเฝ้าดูความคิดและอารมณ์อย่างไม่ตัดสิน เราจะเห็น pattern ที่ซ่อนอยู่ เช่น ทำไมบางสถานการณ์ถึงทำให้เรารู้สึกโกรธหรือเศร้า ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่ข้อผิดพลาด แต่เป็นสัญญาณที่บอกให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังคือ การจดบันทึกความคิดและความรู้สึก การจดบันทึกทำให้เราได้ระบายสิ่งที่ค้างค้างในใจ และเมื่อย้อนกลับมาอ่าน เราจะเริ่มเห็น pattern บางอย่างของตัวเอง เช่น เรามักวิตกกังวลเรื่องความคิดเห็นของคนอื่นบ่อยครั้ง หรือเรารู้สึกสนุกและมีแรงบันดาลใจเมื่อทำงานสร้างสรรค์ สิ่งเหล่านี้คือคำตอบที่ชัดเจนว่า ตัวเราต้องการอะไรจริง ๆ ต่อมาคือ การระบุค่านิยมและความเชื่อของตัวเอง สิ่งที่เรายึดถือสำคัญกว่าที่คิด เพราะค่านิยมคือเข็มทิศที่ชี้ทางชีวิต หากเรามีค่านิยมไม่ชัดเจน เราจะล่องลอยไปตามกระแสของผู้อื่นหรือสังคม การเขียนค่านิยมหลักๆ ห้าถึงสิบ ข้อ และไตร่ตรองว่าการตัดสินใจในชีวิตสอดคล้องกับค่านิยมเหล่านั้นหรือไม่ จะช่วยให้เราชัดเจนและมั่นคงยิ่งขึ้น การเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนก็เป็นอีกกุญแจสำคัญ คนส่วนมากมุ่งเน้นแต่การพัฒนาจุดแข็งโดยละเลยจุดอ่อน แต่การรู้จักจุดอ่อนอย่างแท้จริงทำให้เราเลือกเส้นทางที่เหมาะสมและหลีกเลี่ยงความล้มเหลวที่ไม่จำเป็น การใช้เครื่องมืออย่างสวอตส่วนบุคคล จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดเจนทั้งสิ่งที่เราถนัด สิ่งที่ต้องพัฒนา โอกาสที่เราสามารถคว้า และอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่มักถูกมองข้ามคือ ความปรารถนาและแรงจูงใจที่แท้จริง หลายครั้งเราทำสิ่งต่างๆ เพราะความคาดหวังของสังคม หรือความต้องการของผู้อื่น แต่การถามตัวเองลึกๆว่า ฉันอยากทำสิ่งนี้จริง ๆ หรือเพื่อใคร จะทำให้เราตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและมีความสุขมากขึ้น แรงจูงใจที่แท้จริง เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตที่ยั่งยืน การสังเกตพฤติกรรมและปฏิกิริยาของตัวเอง เป็นอีกมิติที่สำคัญ เพราะพฤติกรรมสะท้อนตัวตนอย่างชัดเจน เราอาจเชื่อว่าเราควบคุมตัวเองได้ แต่เมื่อสังเกตอย่างละเอียดจะพบว่ามีหลายสิ่งที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ การเฝ้าดูตัวเองแบบไม่ตัดสิน จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมเราถึงตอบสนองต่อเหตุการณ์และผู้คนในแบบที่เป็นอยู่ การฝึกสมาธิและการสะท้อนตัวเอง จะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับตัวตนอย่างลึกซึ้ง การฝึก mindfulness ไม่เพียงแต่ลดความเครียด แต่ยังช่วยให้เรารับรู้ความคิดและความรู้สึกโดยไม่พัวพัน การหายใจอย่างมีสติ ห้าถึงสิบ นาทีทุกวัน หรือการนั่งสงบและสังเกตความคิด จะช่วยให้เราตระหนักรู้และปรับตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุด การนำความเข้าใจตัวเองไปใช้ในการตัดสินใจและชีวิตประจำวัน คือก้าวสำคัญที่สุด การเข้าใจตัวเองทำให้เราเลือกงานที่เหมาะสม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น และตั้งเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน คนที่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริง จะไม่หวั่นไหวไปตามแรงกดดันของผู้อื่น แต่ตัดสินใจอย่างมั่นคงและมีความสุข ระหว่างการค้นหาตัวเองหลายคนดัง ๆ ได้ผ่านกระบวนการคล้ายๆกัน เช่นสตีฟ จ็อบส์นะครับที่เขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัทตัวเอง แต่ด้วยการสะท้อนตัวเองและเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ เขาจึงกลับมาสร้าง Apple ให้ประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเดิม เรื่องราวของจ็อบส์สอนให้เห็นว่าการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงสามารถเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นแรงขับเคลื่อนชีวิต อีกตัวอย่างคือโอปราห์วินฟรีเธอเคยผ่านวัยเด็กที่ยากลำบาก และถูกปฏิเสธหลายครั้ง แต่เธอใช้เวลาไตร่ตรองตัวเองทำความเข้าใจอารมณ์ ความต้องการและแรงจูงใจ จนสามารถสร้างชีวิตและอาชีพที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ เรื่องเล่าของเธอเป็นบทเรียนว่าการตระหนักถึงตัวเอง ช่วยให้เรารู้จักวิธีเลือกสิ่งที่เหมาะสมและสร้างคุณค่าในชีวิต นอกจากนี้เรื่องเล่าของนักกีฬาอย่างไมเคิลจอร์แดนที่ถูกตัดออกจากทีมโรงเรียน เขาไม่ได้ยอมแพ้ แต่ใช้เวลาสะท้อนตัวเอง วิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อน จนกลายเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จระดับโลก แสดงให้เห็นว่าการเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง สามารถช่วยเราก้าวความล้มเหลวและพัฒนาอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้ Good Day ก็ขอลาเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ